ก็สวัสดีครับ วันนี้มา พาดูของแต่งรถ zx6 เอาไว้เป็นแนวทาง นี่ครับก็จะมี เชลคาร์บอนนะครับ จมูกคาร์บอน แล้วก็พวกน็อตไทเทอุดกระจก มีกันสะบัดนะครับ มีครอบถังคาร์บอน มีพักเท้า มีตัวยก แล้วก็มีปลายท่อคาร์บอนนะ แล้วก็ เพียวคาร์บอน ครอบสวิงอาร์ม นี่ฮะไทเท ก็จะมี ท้ายสั้น นะครับ แล้วก็ยางสายฟ้า ซุปเปอร์คอสซ่า วี สาม นะฮะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวครอบเฟรมสำหรับครอบเฟรมนี้ สั่งไปแล้วครับกำลังมา วันจันทร์น่าจะได้ครับ เป็นเพียวคาร์บอน มีกาดพักหม้อน้ำฮะ นี่ เป็นท่อบอลเอาครับ เดี๋ยว ฟังเสียงกันดีกว่าครับ เดินเบาแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าครอบเฟรมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูใหม่ พร้อมกับราคาก็ได้ครับ